เสียงรถ พี่น้อง ยายจันทร์พามาเลาะสวนอีกจ้าพี่น้อง มาเลาะสวน เลาะสวน สวนอะไร อุ้ย เป็นดอกหลายแล้วเด้อพี่น้องเอ้ย ดอกสีม่วง สีม่วงอ่อน เป็นดอกแล้วเด้อพี่น้อง ผักยายจันทร์ ต้นถั่วพู โอ้ย หญ้าเพิ่นก็ได้ หญ้าก็ขึ้นคักให้ เอาหญ้าออกให้ลาวก่อน หญ้าก็ขึ้น ถั่วพูก็ขึ้น เป็นดอกแล้วงามงามพี่น้อง โอ้ย คุ้มพริกเลย อันนี้ก็ต้นพริก แก่มาก็บ่ได้กินหมากดอกพี่น้อง พริกก็ได้ มันบ่ได้ฉีดยา พริกไม่ฉีดยาไม่ได้กินเลย แก่มาก็เน่า เบิ่งดูพี่น้อง เป็นหมากเป็นดอกแล้วเด้อ วันนี้ยายจันทร์พามาเลาะสวนพุ้นน่ะ ดอกเพิ่นอยู่เทิงๆ พุ้น งามงามเด้อพี่น้อง งามคัก คุ้มขึ้นหมดอลอดพุ้น นี่ดอกลาว กำลังสิเริ่มเป็นดอก หมากก็มีแน่ คันเพิ่นได้เป็นหมดนี่ก็คือสิกินบ่ไหวดอก หลาย มีเสียงรถ ตอนนี้รถเพิ่นมาทอยกุ้ง ยายจันทร์จับกุ้ง สิมีรถแล่นออกแล่นเข้านำเนาะ เสียงรถ หมาก เป็นหมากแล้วเด้พี่น้อง หมากน้อยๆ ดอกก็งามงาม เป็นหมากแล้ว กินกับส้มตำแซ่บคือหยังนี่ แกงไตปลาก็แซ่บ เอาหมากเพิ่นไปใส่ พามาเลาะสวน เป็นหมากน้อยๆ ดอกก็เริ่มเป็นหลายแล้ว ท่วมจังหวะกับฝนตกเนาะ เพิ่นก็สิได้กินน้ำฝนแน่ พามาชม ดอกเพิ่น โคบต้นมะละกอ มะละกอเฮาก็กำลังเป็นดอกอะเจาะแอะแจะ ต้นถั่วพูก็คุ้มแล้วบัดนี้ เอ้ย มันหยังแน่ ปลูกใส่กันหมดเลยยายจันทร์ เขียวเขียวเด้อพี่น้อง เขียวงามงาม อยู่ข้างบ่อเรานี่แหละค่ะ เสียงใบพัดกะตีน้ำซั่วๆ ดังอยู่นี่ล่ะพี่น้อง ข้างบ่อ ข้างบ่อกุ้งนะคะ พืชผักสวนครัวก็สิปลูกอยู่ข้างบ่อ เพราะว่าพื้นที่บ่อเฮายังพอได้ปลูกอยู่เนาะจ้าเนาะ เฮาบ่ให้มันว่าง ปลูกเลย มีอะไรก็ปลูกลงไป เบิ่งดอกนี่ ซ้อมนี่ จะมางามแท้ พี่น้อง แล้วเบิ่งดู สวยสวย คันส่วนในฉีดหว่านฉีดยาคือแถวบ้านเฮานี่คือสิดกคักพี่น้อง อันนี้ฉีดบ่ได้ มันอยู่กับบ่อกุ้งเนาะ ยายจันก็เลยบ่ฉีดยา ปล่อยธรรมชาติ เอาต้นถั่วพูมาให้ดูนะคะ ขอบคุณที่รับชมเด้อค่ะเด้อ